ข่าวช่องวันเข้าถึงข่าวเข้าถึงคุณ
เหตุการณ์ต่อมาก็ยิงกันเหมือนกันคุณผู้ชมคะครั้งนี้เนี่ยนัดกันเคลียร์แล้วไม่ลงตัวค่ะสุดท้ายเอาปืนมายิงมีคนบาดเจ็บถึงสองรายเลยเหตุการณ์เนี่ยเกิดขึ้นนะคะแล้วก็มีคนที่เขาถ่ายภาพเอาไว้ได้ค่ะโพสต์ลงในโลกออนไลน์เกิดขึ้นที่ร้านนวดแผนไทยแห่งหนึ่งย่านราชพฤกษ์เนี่ยนะคะในกรุงเทพค่ะคุณผู้ชมคือเจ้าหน้าที่ก็ต้องลงพื้นที่ไปตรวจสอบดูหลักฐานต่างๆ และเหตุการณ์นี้นะคะคุณผู้ชมคะมันกลายเป็นเรื่องราวเนื่องจากว่าหลายคนเนี่ยมีการอธิบายว่าเหตุที่เกิดเนี่ยมีผู้ได้รับบาดเจ็บสองรายจากการถูกยิงแล้วคนยิงค่ะคือนายอภิรักษ์ชัดอานนท์คุณคุณไหมคะชื่อนี้
อ่ะเสี่ยโป้
ครับ
ใช่ค่ะ
ใช่ไหม
คือทางด้านของคนโพสต์นะคนโพสต์ที่เขาถ่ายภาพเหตุการณ์เขาบอกว่าคนที่ยิงคือเสี่ยโป้อานนท์เป็นคนยิง
อา
แต่คนเนี่ยได้รับบาดเจ็บคนแรกเนี่ยบาดเจ็บที่คออีกคนเนี่ยโดนยิงที่ก้น ทีนี้ค่ะเจ้าหน้าที่ก็ลงพื้นที่ตรวจสอบเหตุที่เกิดขึ้นนะนะคะช่วงเวลาสี่ทุ่มครึ่งวานนี้บอกว่าเป็นเหตุทะเลาะวิวาทกันนะคะตอนนี้ส่งคนเจ็บไปโรงพยาบาลอยู่ห้องฉุกเฉินสิ่งที่เก็บได้ในจุดเกิดเหตุมีอะไรบ้างหลักฐานก็คือมีปลอกกระสุนปืนอยู่หนึ่งปลอกเนี่ยนะคะก็เก็บไว้เป็นหลักฐานก่อนที่จะสืบสวนกันต่อเนี่ยนะคะ โดยทางด้านของตำรวจเองบอกว่าตอนนี้ถึงแม้ว่าจะมีกระแสข่าวออกมาบอกว่าคนยิง
ครับ
คือเสี่ยโป้ จากการตรวจสอบตอนนี้ยังไม่สามารถยืนยันได้ตำรวจบอก เดี๋ยวต้องขอตรวจสอบต่อดูกล้องวงจรปิดต่อแล้วก็สอบปากพยานเพิ่มเติมอีกเนี่ยนะคะแล้วในเรื่องของทางด้านคดีเห็นว่าคู่กรณีทั้งสองฝ่ายค่ะได้เข้ามาแจ้งความแล้วเรียบร้อย ทีนี้ล่าสุดค่ะคุณผู้ชมเหตุการณ์นี้ระหว่างที่ตำรวจกำลังคลี่คลายสถานการณ์ตามล่าหาตัวว่าใครเป็นคนยิงหรือว่าใครเป็นคนผิดและมูลเหตุจูงใจเกิดจากอะไรนั้นปรากฏในโลกออนไลน์ค่ะก็มีผู้ที่อ้างว่าตัวเองอยู่ในเหตุการณ์ออกมาโพสต์นะอัปเดตอาการคนเจ็บบอกว่าคนนึงเนี่ยปลอดภัยแล้วแต่อีกคนนึงยังอยู่ในห้อง ไอ ซี ยู ขณะเดียวกันค่ะมีข้อความเนี้ยที่ทำให้เราเอ๊ะมันยังไงยังไงนะโพสต์บอกว่าภาพกล้องวงจรปิดนะตอนนี้ถูกลบไปหมดแล้ว
อืม
อ้าวยังไงล่ะทีเนี้ยแล้วตำรวจจะทำงานยังไงหรือว่าใครเป็นคนลบประเด็นคือถ้ามันเป็นเหตุทะเลาะวิวาทยิงกันธรรมดาทำไมต้องลบกล้องวงจรปิดหลายคนก็เลยกลัวนะคะ แล้วก็สงสัยว่าเอ๊ะมันจะมีคนมีสีหรือว่าคนมีอิทธิพลเข้ามาเกี่ยวข้องหรือเปล่า
อา
เอาเป็นว่าประเด็นนี้เดี๋ยวให้เจ้าหน้าที่ตำรวจทำงานกันนะคะว่าเกิดขึ้นจากอะไรแล้วยิงเพราะอะไรถ้าเป็นเสี่ยโป้จริงๆนะนะเดี๋ยวต้องสอบสวนกันต่อค่ะ
ครับ อะก็อยู่ระหว่างการตรวจสอบเนาะแล้วก็หาหลักฐานมา
อืม ครับ
ผมจัดทีบ้าครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ช่องวัน สามสิบเอ็ด จะได้ทันข่าวทันทุกเหตุการณ์ เปิดเผยทุกความจริง กับข่าวช่องวัน เข้าถึงข่าวเข้าถึงคุณ